เขาให้เขาต้องทำ
อืม ใครสะดวกแบบไหนให้เขาทำแบบนั้นอย่าไปบังคับอืม
เพราะหนูไปปฏิบัติธรรมที่นั่นมาบ่อย
อืม
คนบอกให้ไปทำลองทำดูไปทบทวนชีวิตตัวเอง
อืม อืมอืม
ที่อะไรบ้าง
เออไปสงบสักหน่อยหนึ่งแล้วมันจะมีปัญญาเห็นอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่หนูก็เลยติดไงว่าแบบ ก็บั้นปลายหนูก็คิดเหมือนกันว่าแบบอยากบวชเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบบวชเลยคือ
อืม อืม
ไม่มีหนี้ไม่มีสินก็บวชไปเลย
อืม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 
อยู่กับธรรมชาติแล้วถ้ามันพอเมื่อไหร่เราค่อยสึกออก
อ๋อ
คิดว่าอย่างนั้น
เออดีดี ดีดีดี
ผมว่าอย่างเงี้ยเราอ่ะซื้อให้เขาแล้วแช่ฟรีซที่บ้านอาจารย์แล้วพอ
ไม่ได้มันไม่อร่อย
ไม่ไม่
แล้วอุ่นได้ไหม
ไม่อาจารย์แต่ว่าผมจะทำคอนเทนต์
มันไม่อร่อย
แช่ตู้เย็นไม่อร่อย
นี้นะ
อืม
ใช่ไหม
ตามติดอาจารย์วันหนึ่งเนี่ยทั้งทั้งแต่เช้าจนเย็นนอนอาจารย์ได้ไหม
อืมได้ก็ลองลองนัดดูว่ามันมีคิวว่างอะไรหรือเปล่า
ต้องต้องอย่างนั้นเดี๋ยวผมอ่ะเออไอเรื่องข้าวหมกเดี๋ยวผมอย่างนี้ถ้าสมมติว่า
จริงๆ ไอ้เรื่องข้าวหมกไว้เอันนี้ถ่ายรายการเอาไว้นั่งถ่ายรายการไปกินดีกว่าตอนเช้า แบบซื้อมากินบ้านอาจารย์ ดีกว่าถ้าสมมติทำรายการนะอาจารย์ผมทำรายการเลยดีกว่าอยู่บ้านอาจารย์หนึ่งวันใช้ชีวิตหนึ่งวันแบบศีลแปด หนักหนักหนักเลย
ได้ แต่เดี๋ยวปรึกษาขอปรึกษาพระอาจารย์แป๊บหนึ่งว่าไอ้เรื่องแบบนี้ควรแก่การเผยแพร่ไหมเพราะบางทีเรื่องของการปฏิบัติอะครูบาอาจารย์ไม่ให้ไม่ให้เปิดเผย
พี่ มันไม่ได้อ๋อโอเคโอเคอันนี้ผมแค่ผมใช่อาจารย์
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาอีกทีหนึ่งเออแต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์แบบเช้ามาเจออาจารย์ที่บ้านและทั้งวันไปด้วยกันตกเย็นกลับมาถึงบ้านอ่ะอย่างเงี้ยได้อ่า
เออเออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นนั่นงั้นแหละอาจารย์เช้ามาอย่างนั้นอย่างนั้นได้
เอออย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้เลย
แต่เช้าอาจารย์มาแล้วนะเงี้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่งตัวขาวๆเลยนะ
เออแล้วไปด้วยกันทั้งวันเลยเดี๋ยวเลือกงานวันที่มันมีงานเยอะที่สุดอะ
พี่เหมียวเอาเอางานเบาๆเด้อาจารย์
ตั้งแต่เช้ามืดจนถึง <laughs> มันต้อง
ขอนขอนแก่นไง
ฮะ
โอ้
ถ้าแบบเนี้ยได้ไหม
หาไปอีสาน
ถ้าแบบเนี้ยแต่เขาบอกว่า
โอ้นั่งรถเหนื่อย ปะโท
แต่เขาบอกว่ามันเป็น
อันนี้ไม่ได้หักอ๋ออันนี้หักหน้าที่จ่ายอยู่แล้วนี่
ไม่เกี่ยวกับเราเนาะแต่เขาว่าเปอร์เซ็นต์
อันนี้แหละเกี่ยวกับเราโดยตรงเลย
แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่า
เอาดูกันดิ
เขาบอกว่าอ่าน้ำมัน
แต่ต้องออกแบบกับภาษีต้องออกในนามหัวกระดาษเราเอ้ยไม่ใช่ต้องออกในนามบริษัทคนตื่นธรรม
อ่าอันเนี้ยค่ะรับเป็น
เป็นเงินสด
บัตรประชาชนเป็นบุคคลไม่ใช่ในนามบริษัท
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่นี่พวกเธอไม่ไปหลับไปนอน
เดี๋ยวนะ
อ๋ออันนี้มันหักตัว
กันหรอ
ออก
บุคคลอ้าว
นี่คนตื่นทำจะนอนแล้วนะพวกเธอพวกเธอต้องไปนอนนะ
แล้ววันนี้เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าก่อนหน้านี้เราส่งให้เขา
รู้ไหมเธอ
ก่อนอันนี้ปักส่งส่งให้ปัก
อ๋อ
มันไม่ทันแล้วจ้า
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะต้องหักเป็นบริษัท
อ่ะพี่
อยากฟังคน
พูดได้
เพราะเมื่อกี้มันหักเข้าเราไง
คนตื่นตูมไหม
แต่ที่คุยกันวันนี้ไงมันต้องเปลี่ยนเป็นบริษัท
ตอนกลางคืนอ่ะคนตื่นทำตอนเช้าคนตื่นตูมแต่ตอนเย็น
เพราะถ้ามีการหักสามนิ้วจ่ายสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเข้าบริษัท
เราจะไป หากิเลสกัน
เออ
กิเลสตอนกลางคืน
ฟังได้จากช่องไหนพี่บอกได้เลยฟังได้จากช่องไหนครับ
อะไรนะ โอ้ยไม่มีฟังหรอก
อ๋อ
คนตื่นตูม
นึกว่าตื่นตุ้มกันได้ที่ไหน
ไปวันนี้เราจะพาทุกคนไป
แล้วเราก็ไม่ต้อง
ได้เออก็บริษัทได้เลยแล้วก็ออกมา
อาบอบนวด
อาบอบนวด
เราจะไป ทุกคน
ชวนคนมีศีลมีธรรมไปอาบอบนวด
เออเดี๋ยวเราไป
เราจะไป
ซะแล้ว
นี้เลยก็เดี๋ยวค่อยส่ง
ทำบุญกันเราจะไปเขาแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ เงี้ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ต้องไม่ไม่บาปแต่ว่าเราต้องเราต้องขออนุญาตก่อน
เออ
มาหน้าหมูแดง
เธอเธอเธอฉันขอเธอได้ไหม
อืม
แต่เรือเรา
เออทุกคนอย่าลืมไปตามดูรายการปั่นกระแสนะฮะในใน YouTube YouTube เออ YouTube
อย่าลืมเกงในอย่าลืมเกงใน
เออแล้วก็กางเกงนงกางเกงในนะฮะใครหำเหม็นนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
จะสอนจะสอน
กระโถนใหญ่ยังไม่มานะ
มารอบหน้าแน่นอน มารอบหน้าแน่นอนรอบหน้าแน่นอน
รอบหน้าจะจับมือก่อน
ทุกรอบแล้วก็ลืมทุกที
ไม่รอบหน้าต้องมานะ
เออ
เดี๋ยวใส่มา
มันไม่มีกระแสอะไรหรอกมั้ง
มี เชื่อไหม อาทิตย์หน้ามีอีกรอบ ทุกแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกุมภามีวันแห่งความรักอีกรอบ
กระโถนอยู่โน่น โน่นกระโถน
มีอะไรนะ
เดี๋ยวเริ่ม
ความรักอะไรวะไม่มีความรักอะไร
เดี๋ยวก็จะมีทิมจิมมาว่างไหมเอาเดี๋ยวก่อนดิ ไม่เราหยอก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 
ไม่รู้ต้องดูคิว
หยอกแหละไม่มีอะไรอยากเอ้ยให้อาจารย์แบบมาแสดงทำเรื่องความรักเนี่ยเออแบบรักเขาข้างเดียวอกหักรักพุทธฮะ
น่าจะมีงานนะ มีคนจองไว้ มีคนจอง
แต่ว่าพวกน้ำพงน้ำพริกผมรอพี่หมีนะ
เดี๋ยวเอามาให้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเอามาให้ก่อน
ได้เลยได้เลย
สนุกนะอย่าลืมไปดูนะ
ไม่ผมอยากจะเอาแบบมาไลฟ์
รายการ ปั่นกระแสนะครับ
ตั้งเลยแล้วกินต่อหน้าอาจารย์พ่ออาจารย์อย่าลืมนะอาจารย์กินแค่มื้อเดียว
ในในช่องแดงนะช่องแดง
ก็ล่อหน้าล่อตาล่อแหล่ล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นนะจะจัดจะจัดเต็มนะเสื้อ
สันดาน
คือ
กระเป๋า
น้ำพริก
น้ำพริกโอเค
แล้วก็ข้าวเหนียวมันจะกินล่อแหล่ล่อแหล่
โอเค
เออได้เลย
จริงบาปไหมไม่บาป
กระโถนใบใหญ่โอเคครับ
เจตนาไหมล่ะ
อะไรนะ
เจตนาไหมล่ะ
เต็มเต็ม
ตะกร้าปิดก่อน
กินข้าวในกะละมังด้วยนะวันนั้นน่ะ
ปิดตะกร้าก่อน
อะได้
เอ
อาจารย์
ผมได้เสมอกินข้าวแล้วก็ผล
อ
เดี๋ยวช่องบิน
ก็ได้
เออตักทุกอย่างลงกะละมังให้หมดกินแบบวันนั้นเลยกินแบบวันจันทร์กินไง เออลองกินดู
อันนั้นก็ไม่ไหวนะ
เอาลองดูสิจะได้รู้ไงว่าศีลแปดเป็นยังไง
ไม่ไหวว่า
นี่ไงเดี๋ยวทำคอนเทนต์เช้ามาไปเจออาจารย์ที่บ้านไงแล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกันใส่กะละมัง
เดี๋ยวเสียบไมค์ให้ เออเดี๋ยวเสียบไมค์ให้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ที่จะไปทำคอนเทนต์
เริ่ม เริ่มเริ่มไม่อยากทำ
จ้าสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุมาก
ครับสวัสดีครับ
มาพี่ นะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
วันนี้เจ้า
อ่าพี่สวัสดี
อืม มารายการนี้มาเล่น
ใครเครียดนะอาจารย์ที่อาจารย์บอก
เออ
ที่อาจารย์บอกว่าใครเครียด
คลายเครียด
เครียด
รายการหอยกับนะหอยกับน้าป๋องเหรอ
ครับ
นั่นก็รายการคลายเครียด
อ๋อใช่ อาจารย์รถอยู่ที่ไหน
นี่อยู่ที่อาจารย์จะไลฟ์สด
เดี๋ยวอาจารย์ต่อไหมครับ
ต่อต่อต่อ
ผมปลดตะกร้าออกเมื่อกี้มันขึ้นละเมิด มันขึ้นละเมิดมันขึ้นละเมิดผมก็เลยปลด
ใช่มันพูดเยอะไง
ผมก็เลยปลดตะกร้าออกเพราะไม่ได้พูดสินค้าสินค้าเลย
ละเมิดข้อหาอะไร
stream เดี๋ยวปักใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไร
ใช่ อ๋อหมุนเอาเหรอ
ครับอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
โทษที โอเค ปิดไว้ก่อนเผื่อ
ครับ ได้แล้วครับ